พบรายการ เอ ที เอ็ม Cash Gaming อีกแล้วครับ เย่ ดูเกม Sky เอส เค วาย โจโจ มาเล่นกันเลยไม่ต้องพูดมาก นี่นี่เป็นตัวตัวยูนิคอร์น เป็นตัวท้ายสุดท้าย แน่เท่เวล่ะ จากความเซียนที่เรียนมาครับอืมตายหมดเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ ไป แน่แน่ เออวันนี้ไอเอไม่ได้มาด้วยครับเนื่องจากแม่งนอนอยู่ข้างๆนะครับอ่ากูเลยมาจัดเดี่ยวเลย มาคนเดียว เท่ๆ แน่เล่นแบบรอๆกากาก็ทำกูหล่อได้ ไงล่ะ
โอ้ยสัตว์เอ็มกูจะนอนเงียบ
เฮียอะไรล่ะนั่นไงกูชนเลยเอาไหม
อ่า
จากเรียน
ดังอยู่คนเดียว
จากความเซียนที่เรียนมาครับนี่กูพูดลั่นรถเลยเนี่ยล้อเล่น ดูความเซียนครับ จุดนั้นจุดจุดนี้อืมเอาใหม่รอบ อันจุดจุดนี้ครับ อืมแล้วก็ต้องเอาใหม่ครับ ตอนนี้จะเอาจริงครับ เอาจริงเว้ย ตอนนี้มันต้องมาครับ ถ้าตอนนี้ตายคือมันอยู่ไม่ได้ครับ อ่าสวยงาม อืมโดดคู่ แพ้เฮ้ยเออตายสักตัวหนึ่ง ตายอีกตัวหนึ่งอ่า ได้โดดง่ายๆครับ นี่ ไปไป ไปโดดสองจังหวะ อืมได้อยู่ครับไปไปสองตัวแม่งเสียดายเงินชิบหายเลย อืมโดดโดด ตรงนี้ครับ เงินคุ้มมากจริงๆ อืมมา จุดนี้ต้องโดดหนึ่งจังหวะหนึ่งหนึ่งเอ้ย เอ้ยโดดแม่งโดดมั่วๆไปก็แล้วกันเดี๋ยวแม่งก็ได้ครับ นี่ โอ้ยตาย เกือบไหมครับ อ่า ได้อยู่ครับตอนนี้สกอร์ที่เจ็ดเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเออเออนั่นแหละ เจ็ดร้อยกว่า ประมาณเอา สองจังหวะ ตายหมดเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคครับว่าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยววันอื่นชวนเอมาเล่นด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อน นะครับจุ๊บๆ